มื่อนี้นะครับนาควัชรพงษ์เสนาบุญนะครับผมและก็นาคกิจชนะชัยชีตนะครับได้ นะครับ บวชนาคนะครับอุปสมบท ให้กับคุณแม่เก่งลาดหนองคุณและก็คุณจำรัดปินอาคัม นะครับปินอำค่านะครับและก็แม่หนูสมเปลี่ยนของเฮาให้มารับเอากองบุญกองกุศลในมือนี้พร้อมกับแนวอยู่แนวกินครับผมกับเขากับน้ำหลายอย่างหลายแนวไม่ใช่แนวแสบๆมือนี้เนาะ พี่น้องตั้งจิตอธิษฐานนำกันเด้อนะครับผมผู้ใดอยากจะร่วมนะครับท่านปัจจัยนะครับผู้ละ10 บาท20 บาทก็เอามาร่วมในพระเวทนี่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อผู้มาเอาบุญเอากุศลนำกันในมือนี้ อยากจะนะครับท่านปัจจัยไปให้ คุณแม่เก่งคุณแม่หนูนะครับแล้วก็คุณจำหลัดปินอำค่าของเฮานะครับเชิญเลยกันละกันนะครับพี่น้องคนละ10 บาท20 บาทนะครับ โอ้ยโอ้ยละน้อง เอาบัดนี้ศรัทธาสร้างทำบุญหนุนทรง จุดประสงค์แต่งไว้ท่านให้แก่ผู้ตาย เลิกแม่นสิทุกอยากหาย ขอขอดมาทำสร้างกุศลผลกรรมให้ผู้มรณะเมียน เตือนวิญญาณของเจ้า ให้มาเอาได้ง่าย คุณพ่อมาเล็ด คุณแม่ท้องดีคิดหอดลายจังทำบุญทรงให้ พอได้อยู่กิน อย่าได้พากันดินคบหัวกัวหา ญาติกาขนึงน้ำหนึ่งน้ำ อยู่ใส่นอป่านนี้ จักสิดีหรือให้ตายไปบ่ได้สั่ง คิดหอดความหลังๆตั้งแต่อุ้มลูกน้อยพอยเลี้ยงให้ใหญ่สูง ยันลาย เด โอ้ย ยันลายเด ญาติอีแม่เราอยากยุ่งบ่มีอยู่บ่มีกิน ขาดทรัพย์สินเงินทองเครื่องกินนอของใส่ ไผสิเอาไปให้จักสิเอาไปใส่ได้แต่ให้ได้แต่ จม ทุกระทมเกือบมอยใจน้อยอยู่บ่เศร้า ขอบว่าคิดฮอดเจ้าผู้ไรโลกนี้ไกล คิดอาลัยอาวรณ์ อาวรณ์ห่วงนำบ่มีแล้วคิดเห็นแนว ทั้งกำไทยเฮาพี่น้องเก่า คิดกะคิดเป่าเป่าเลยบ่มีบ่อนแก่ คิดพอใด พัดแนงนับมือแย่ น้ำตาย้อย แม่นยาวไหล โอ้ยเด็ดนอเอ้ยโอ้ ย นี่นอม เอาอยู่ต่อมาแม่ทองดีเราก็เลยคิดได้ในบอน กุศลกรรม คิดไปนำเห็นน้ำ เห็นน้ำบ่เที่ยงตรงคงที่ ทุกขังมีในห้องกุศลเฮาโลกลุ่ม เกิดขึ้นมาเป็นหนุ่มกับกายเป็นแก่เฒ่า เฮานี่บ่เที่ยงตรง หน่อยกะกับตาโค้งมรณะตายไป บ่ว่าก่อยหรือมัน กะดังกันนกคนนี้ พอมาเล็ดเอ๋ย แม่ท้องดีเอ๋ย เจ้านั้นมีดีแล้วได้ทำทานการก่อสร้างกุศลนอแม่อุทิศญาตินำให้ น้ำกำผู้ที่ตาย สาธุสาธุสาธุเด้อ โอ้ย ผู้ใดอยู่ใกล้คลองกะลันคลองให้น้ำจากสามเถื่อได้เด้อมีผู้กระจูดผู้ให้น้ำแน่นะครับผม สาธุสาธุสาธุเด้อโอ้ย สาธุเด้อ ผู้ที่คัดเคลื่อนย้ายมรณะเป็นผี วิญญาณมี ได้ยินบ่น้อคุณวัชรพงษ์เสนาบุญ เอ่ยคุณไอ้แม่กิ่งของเฮาลาดน้องคุณนายจำหลัดปินอำค่าของเฮาได้ยินบ่น้อแม่หนูของเฮาข้าได้ยินแล้วก็มารับเอาเนื้ออยู่เนื้อกินได้แม่เด้อหลายอย่างหลายแนวถึงกองบุญกองบักไงเมื่อนี้ วิญญาณมี ให้ด่วน พลันฝ่าวให้เจ้ามาเอาเข่าปูป่าสิ้นตอน มาเอาผ้าเอาพรญาติพี่น้องแต่งไว้ทานให้กูสู่แนว ขันเจ้ามาหอดแล้วขันแม่นมาหอดแล้วจงมารับเอาของสาธุเด้อ ขอให้อินพมพระได้ส่องมองดลงไต ตามบาลีไขขอสักเคมันได้ก้าว เชิญหมู่ชาวอยู่ฝ่าได้มาปองซอยปอง เขานี่ญาติพี่น้องได้สร้างก่อท่านนาไม เป็นปัจจัยหลายพันได้สร้างสวมโฮมไว้ ความตั้งใจ สร้างกุศลเขานี่ฝากแม่ธรณีขอให้เจ้าได้นำส่ง สิอยู่ป่าอยู่ดง ให้ไปฮอดคุณ แม่ ให้ไปฮอดคุณแม่เก่งลาดน้องคุณเด้อให้ไปฮอดนายจำรัดปินอำค่า ให้ไปฮอดคุณแม่หนูสมเปลี่ยนของเฮา ให้ไปฮอดคุณ แม่ขอจงมารับไว้ วิญญาณใด สู่สวรรค์ แน่เด้อ คน โอ้ ย นี่น้อม นะครับผมสาธุเด้อคุณแม่เก่งลาดน้องคุณของเฮา นายจำลัดปินอำค่าแม่หนูสมเปลี่ยนของเฮาใครเป็นเจ้าตกถูกอยู่ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ขันเจ้ามีความสุขก็ขอให้สุขขึ้นขึ้นขึ้นไปกันละกันนะครับผมนะครับ นะครับชนีฟังเสียงจากผู้นำทีมงานของเฮานะครับผมล่ำเอิ่นดวงวิญญาณนะครับอีกจักก่อนกันละกันเนาะเพื่อที่จะให้ท่านคุณแม่เจ้าภาพเฮาได้หยาดน้ำน้ำพร้อมนะครับผม
อากาชนนิพานไปเนาะจากวรชัยสอนศิลป์นะคะก็ได้ร่ำเรียกดวงวิญญาณผู้ขาก็จะร่ำต่อนะคะเนาะใจเวลาประมาณ 4-5 นาทีใจเย็นๆเด้ออีพ่ออีแม่ของเฮา ช่วงนี้นะคะ เมื่อนี้ทำบุญหาคุณแม่เก่ง นายจำรัดเนาะแล้วก็แม่หนู สมเปรียบ สมเวียง สมเวียงวะ <laughs> เขียนมาให้ใหม่เนี่ย เพราะว่าเวลาล่ำจะได้ สมเวียงเนาะ ขอ อัญเชิญ ดวงวิญญาณ ท่าน ผู้จาก ท่าน ลำบากยากเย็น เป็นไฉน ผู้ อยู่หลัง ยังเป็นห่วงและอาลัย ท่าน จากไป ใจหงุดหงิด คิดอาวรณ์ วิญญาณนั้น จงแปรผัน ขึ้นมาก่อน มารับพรท่าน พระคุณ บุญกุศล จงย้อน กลับ รับส่วนบุญเป็นทุนตน ญาติทุกคน ยังเป็นห่วงดวงวิญญาณ เอาพันว่าความตายนี้แขนคอทุกบาดยาง เตือนมือ เศร้าเห็นหน้าจังว่ายัง วิญญาณออกจากร่างมาจุราชสีมาถึง กรรมของไผ่ของมัน เปลี่ยนกันบ่มีแล้ว ลมหายใจหมดแล้ววิญญาณ ก้าวบางเปล่า โอ้ยไผปากน้ำกะบอเบา นอนนิ่งดอกอยู่เฉย ลูกและเต้ามวนที่อยู่ทางหลัง เบิดความหวังทนทุกข์ได้นั่งโศกาเศร้า เคยคุยกันเคยเว้าไปมาดอกหาสู่อันว่าหมู่และเพื่อนตายแล้วสิบ่เห็น เคยยอกล้อพ่อแม่บูชา ภรรยา สามีโต หักแพง กัน จอย ละคอยแต่ทาง ขันมองสาว เงาระทม ได้คม คืน โอ้ยได้นอ ยืนคอยทางละตอนบ่เห็นหน้าเจ้าผ่านกาย ผู้ทั้งหลังได้นั่งให้เจ้ากะบอมีกับนอทานอ ผัวเมียหนีปากันละทากะยัง พอ ละยังมีวันรอถ้าให้ขึ้นมา พอได้เบิ่ง ถึงปานใดได้นางท่ายังมีเมื่อได้พบกัน ผู้เจ้าตายว่านั้นบ่หูข่าวเข้าการ ดวงวิญญาณ อยู่ทางใดให้ซอยตามน้ำเอิญ มาฟังรำฟังลองฉลองการนำเพลินสาธุเด้อผู้มีเงินมอบให้ไปถึงไทยแม่ผู้ตาย มา สาเด้อโอ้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  โอ้ ละขันเจ้ามาฮอดให้อย่าไปสนไต่หญ้าคา ละขันเจ้ามาฮอดนา อย่าไปสน อยู่ใบเขา เดี๋ยวนี้นะ พวกผู้ทั้งหลังได้ของเจ้าได้ทำบุญ ย้อนเป็นห่วงดวงวิญญาณหมู่เจ้าไปเน่าข้างอยู่บอนใด ให้เจ้าได้ลัดลวงเข้ามาถาม มีแต่แนวงามงาม กับทั้งของบริขารสู่อันดอกเพียงพร้อม และพร้อมทั้งอาแพนผ้าแพรว่าผืนใหม่ๆโอ้ยเสื้อกับไม้ ผ้ากับไม้ ผู้ใดอยู่ใกล้ใกล้ตีของให้เพิ่นนำตีของอีกนี่เด้อ ค่ะตีอีกจักเทือหนึ่งนะคะ ตีอีกครั้งที่สองสามเทือนั่นแหละ มุงละบ่นอ โอ้ยผู้ใดอยู่ไกลๆตีของให้เพิ่นนำมา สาเด้อโอ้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  มาสะเด้อพ่อเจ้า มาสะเด้อแม่เจ้าแม่เน่าอยู่นอทางใด ให้เข้ามาเร็วไว้ อย่าอยู่โดนเวลาหน่อย มาฟังลำฟังลองฉลองกันนำเพิ่นสาธุเด้อผู้มีเงินมอบให้ไปถึงไทยแม่ผู้ตาย ข้านางนี้อาคาที่มี ผู้ทำท่านใจใส เพื่อผลภายนา ฝากไปหาผู้ตายแล้วให้สมหวังมโน มาดหยาดน้ำลงใส่พื้นไปถึงเท่าแม่ผู้ตาย พ่อผู้ตาย ข้านางมีอาคาสิมี ผู้ทำท่านใจใสเพื่อผลภายนาฝากไปหาผู้ตายแล้วให้สมหวังมโนมาดหยาดน้ำลงใส่พื้นไปถึงเท่าแม่ผู้ตายพ่อผู้ตาย ข้านางเม อาคาทิเม เปตานังมูที่กังเทไหลฝากแม่ทรณีพุ่น แล้วผู้ ทำบุญในวันนี้ ธรณี ให้สองต่อ และสาธุเด้อ บุญกุศล ให้ไปฮอดจอดถึง ดวงวิญญาณของคุณแม่เก่ง ลาดน้องคุณเนาะ ดวงวิญญาณของนายจำรัด อาปินอำค่า ดวงวิญญาณของคุณแม่หนู สมเวียงเนาะ ทั้งสามท่าน เมื่อเพิ่นได้รับทุกข์ ขอให้พ้น จากทุกข์ เมื่อเพิ่นมีความสุข ขอให้สุขขั้นยิ่งคืน เมื่อฟ้า สู่สวรรค์ แสนลำพันโอ้ โอ้โอ้ยโอ้ยนอโอ้ยนอ โอ้ยเอลันนา สาธุสาธุสาธุ อนุโมทนาบุญน้ำกันนะคะเงินทองที่เอามาใส่พระเข่าเพิ่นก็สิไปได้ซื้อแผ่นประตูเปิดสวรรค์ ค่ะ เสร็จพิธีแล้วเนาะบ่เป็นการเสียเวลาใช้เวลาพอสมควรค่ะกะสิให้ล่ำทุกคนกะ หัวหน้าเมธากะสิกินเวลาหลายค่ะหมอลำทุกคนเนาะพี่น้องก็ต้องล่ำเรียกดวงวิญญาณ